ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
แม่ไม่ลงชึงตรงนี้พอดี
วันนี้ดูสวยขนาดนี้เราต้อนรับคุณผู้ชมแบบเพราะๆดีไหมคะ
ได้เจ้าค่ะ
ได้ค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าขาสวัสดี
สวัสดีเจ้าค่
สวัสดี
เจ้าค่ะ
ค่ะ
ะ
ขอต้อนรับสู่เรือนของพวกเราค่ะ เรือนของพวกเราชื่อว่าผู้หญิงหากินค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ทำมาหากินค่ะ
เนี่ยทำมาหายไปไหนล่ะ
มาหากินค่ะ
ใช่ค่ะพูดอยู่ทุกวันดูสิ
ถ้าเกิดว่าเป็นเรือนผู้หญิงหากินมันจะไม่งาม เป็นเรือนผู้หญิงทำมาหากินมันจะไม่เหมาะ
ดูจะไม่เหมาะนะจ๊ะ ดูจะไม่เหมาะ
วันนี้เราจะมากันแบบว่าเขาเรียกว่างามอย่างไทยใจอย่างซามกัน
เอาแค่งานอย่างไทยก็พอ
ไม่สิถ้าจะให้มันเข้ากับบรรยากาศงามแบบไทยแบบนี้ถ้ามีอาหารมาให้ทานหน่อยที่แบบว่ามันดูแบบ
เอาแบบไหนเอาแบบไหนคะอยากได้แบบไหน
ไหนอะขนมพี่ตั๊กกะไฮ
อุ๊ยโทรศัพท์มาพอดีเลยนี่ระดับนี้นะ
จะมา
ไม่ต้องไปทำกินแล้วโทรศัพท์กิ้งเดียวก็ฮัลโหลฮัลโหล
เอามา สั่งมาเลยสั่งมาเลยสั่งมาเลยค่ะ
อ๋อ มาเลยมาเลยนี่พี่กำลังอัดรายการอยู่เดินเดินมาเลยทะลุประตูมา
ดีเจ้าค่ะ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 
อ่าฮะ
ดีครับ
มาพอดีเลยเจ้าค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าค่ะ
น้องมาส่งขนมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับวันนี้มาส่งขนมไทยถึงบ้านคุณพี่เลยครับ
เดี๋ยวหน้าน้องอะค่ะจะทำขนมระดับที่พวกพี่รู้จักมีไหมคะ
ได้เหรอคะ
อ่ะแน่นอนครับไม่ใช่เบเกอรี่ครับขนมไทยแน่นอนเลยครับ
ทำไมสั่งเบเกอรี่มากิน
หนูจ๊ะ
สั่งขนมไทยก็เอาผิดมา
พี่บอกนิดนึงนะจ๊ะทุกคนนี่คือคุณใหญ่จากร้านสำรับใหญ่ปรบมือสิคะปรบมือ
สำรับใหญ่เหรอ
ใช่สิแหมระดับพวกเราจะมาเล็กๆไม่ได้เจ้าของยังชื่อคุณใหญ่เลยแล้วร้านก็ชื่อสำรับใหญ่พวกเราเล็กๆไม่ได้พวกเราใหญ่ๆทั้งนั้น
ใหญ่ๆนี่ก็คืออะไรใหญ่ครับ
หน้าตากับหน้าตา
อย่างที่คุณใหญ่คิดเลยค่ะ
โอ้
อ่ะแจกคนละถุงค่ะและให้ทุกคนแกะดูว่าข้างในเป็นอะไร
แจกคนละถุงกันครับ ก็ลองเดาว่ามันคืออะไรนะครับ
ลองแกะดูนะ น้องเป็นวัยรุ่นนะน้องจะทำขนมได้อย่างดูดิพี่
อุ้ย
อย่างที่พี่ต้องการหรือ
เอ้ย
อุ้ย
สีมันสวยดีนะ
เฮ้ย
เรียกให้ถูกนะ
ขนมโกค่ะ
ของไฮล่ะ
ของพี่ไฮล่ะคะ
สี่เต้าสี่เต้า
โอ้มันเหมือนสายไหมมากนะคะคุณแม่
เหรอคะเอ๊ะ
จ้า
อันนั้นของพี่ตั๊กเป็นอะไรคะ
หนูเก็บมาจากน้ำตกว่าในบัวหิน
อ๋อ
เอาไปขัดตัวเหรอลูกหรือไง
กินผัด
ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าคืออะไรเราแนบตัวการ์ดมาให้ด้วยลองเปิดอ่านได้ว่าแต่ละขนมเนี่ยมัน
อ๋อ
อ๋อน้องใหญ่
คืออะไรบ้างครับต้องการให้ทุกคนเรียนรู้ว่าขนมไทยเนี่ยมันมีที่มายังไงแล้วมันคืออะไรกันแน่
ข้างในสวยมากอ่ะ
ของดิฉันได้ชื่อขนมสัมปันนีค่ะ
โอ้ ของดิฉันกลีบลำดวนจ้า
ของพี่
เจ๊
ส่วนของหนูแกสอนลำเจียก
สุนะคะ
ของหนูเป็นหินฝนทอง
เอาล่ะน้องใหญ่คงต้องคุยกันยาวแล้ววัยรุ่นแต่ทำขนมไทยแบบนี้เนี่ยยกมาเล
ได้เลยครับ ทางพี่ๆยกมาเลย
ย
คุยกันยาวคุยกันยาว
เชิญค่ะโอ้โหจริงๆในร้านหนูขายมีทั้งหมดกี่ชนิด
แล้วมี 20 กว่าชนิดเลยครับ
วนกันใช่ไหม
ใช่วนกันบางขนมหรืออาหารที่ได้รับความนิยมมากก็จะมีทุกอาทิตย์ครับ
แนะนำสิคะลูก
มีอะไรบ้างลูก
มีอะไรบ้าง
วันนี้ที่เอามานี้จะเป็นขนมสัมปันนี
ไหนดูซิ
สัมพันนี
ครับ
เหมือนที่พี่หนวม
จ้ะ
เกสรลำเจียกอันนี้กลีบลำดวนลายประจำยามครับ
ได้เมื่อกี้ กีบลำดวน
หินทอง
หินฝนทองขนม
จ้ะ
ขนมกล้วย
กล้วยสูตรซาตานครับ
สูตรอะไรนะ
สูตรซาตานครับ
เพราะอะไรถึงเป็นสูตรซาตาน
สูตรซาตานมันมีความพิเศษตรงที่ว่าผมได้กล้วยมาครับแล้วก็ให้น้องในออฟฟิศคนนึงเนี่ยขูดซึ่งเขาเนี่ยมีฉายาว่าซาตานอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
แล้วชอบทำอะไรซาตานซาตานหน่อยแล้วน้องเขาดัน
ให้เกียรติเขาให้เกียรติเขา
ใช่เขาขูดขึ้นมาแล้วได้เลข666พอดี
อ๋อโอ้ยโอ้เลขปีศาจ
เป็น เลขปีศาจผมก็อ่ะเอาสนุกแล้วไหนๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ทำเล่นทำเล่นก็เลยปรับสูตรเอาแป้ง66เอาน้ำตาล126 66เลข6หมดเลยครับแล้วก็ลองทำอ้าวอร่อยอ้าวอร่อย ทางด้านซ้ายครับน้องน้องอันนี้ก็น้องซาตานนะ
ผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับ
นี่หนูเองเหรอ
พี่นุ่มใจ
แล้วมันมีเป็นพวกของคาวด้วยเหรอ
ของข้าวครับจะมี2อย่างตอนนี้ก็จะเป็นปีกไก่ยัดไส้กับแกงเขียวหวานเนื้อครับ
อ๋อเนื้อ
โอ้โหแกงเขียวหวานนี่ตรงเนื้อนะแล้วเนื้อติดมันนะ
อ๋อ
ไม่ได้มาแค่น้องใหญ่นะคะในบริษัทน้องใหญ่มีทั้งหมดกี่คนคะ
6คนครับ
6 คนวันนี้5คนอยู่เป็นกำลังใจสวัสดีน้องๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
บริษัทหนูทำอะไร
จริงๆแล้วเป็น Event Organizer ครับทำพวกละครเวที
โอ้
live show งานประชุมพวกเนี้ยครับ
อ่าฮะ
เหรอ
พอโควิดเป็นไงลูก
เป็นหลัก เละเทะครับ
อันนี้คืองานที่เกิดจากโควิดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เหรอใหญ่เหรอ
พอมันต้องมาทำขนมขายรู้สึกไงคะ
ก็สนุกดีค่ะไม่เคยคิดว่าการทำขนมมันจะสุกแล้วแบบเราสามารถใส่ศิลปะใส่งานเก่าของเราลงไปกับขนมได้ขนาดนี้
เขาเลยมาในรูปทรงที่ค่อนข้างที่จะแปลกตาอย่างกลีบลำดวนส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นดอกใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นแนว
ใช่เป็นดอก ลำดวน อันนี้จะเป็นลายประจำยามครับจริงๆแล้วผมอยากทำกลีบลำดวนให้มันเหมือนมันมีคุณค่ามากขึ้นปกติเราจะเจอในแบบโหลของฝากนะครับผมเลยอยากทำให้จะหยิบ
ลาย
character ของตัวกลีบลำดวนมาทำในรูปแบบไหนที่ทำให้มันดูมีคุณค่ามากขึ้นคนได้รับและรู้สึกว่าได้ experience ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกับมันมากขึ้นก็เลยลองจับมาอยู่ในรูปแบบของประจำยาม
เห็นบอกว่ามีการจัด grouping จัดเซตเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเอาไปกินแล้วรู้สึกประทับใจมีเรื่องราวด้วยเอาเรื่องราวมาจากที่ไหนบ้าง
อ๋อ หลายอย่างครับบางทีผมก็คิดเองอย่างหินฝนทองเนี่ยตอนแรกไม่ได้อยากทำเอง ดันมีเพื่อนเป็นอาจารย์ที่อักษรครับ
ค่ะ
มาโพสต์หน้าวอลว่าถ้าทำอันนี้เขาจะซื้อกินก็เลยทำ
ท้ามาอย่าท้า
ท้ามาไม่ได้เรายอมไม่ได้เราทำพอเราทำเสร็จเราก็เลย ถ้าเราจะขายอันนี้เราควรจะมีเรื่องราวอะไรให้มันก็เลยศึกษาถึงที่มาของมัน
ที่มาของ
ใช่ซึ่งขนมเนี้ยจะค่อนข้างแห้งเพราะจริงๆเราก็ใช้เสบียงในรบเวลาออกรบก็จะทำอันนี้ออกไป ก็จะกัดกินมันก็จะเสียได้ยากมากแล้วคงทนเพราะถ้าเราเอากลีบลำดวนไปรบก็จะแตกสลายไปหมดขนมกล้วยก็จะบุขนมนี้คือเก็บไว้ได้นานมาก
มันอยู่ได้นานเนาะใหญ่เนาะ ได้นานเก็บได้นาน
และอันนี้ต้องอบควันเทียนถึง8 ชั่วโมงครับ
เห็นเป็นขนมชิ้นเล็กๆ แต่วิธีทำไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะขนมไทยนั้นมีกรรมวิธีในการทำที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ซับซ้อน แถมยังใช้อาชีพด้านงานศิลปะ และความครีเอทีฟมาปรับรูปโฉมให้ขนมแต่ละชนิดดูสวยงามตามสมัยนิยมอีกด้วยค่ะ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม ยังมีเมนูอาหารไทยโบราณมาให้ชิมอีกเพียบ บอกเลยนะคะว่าบางเมนูนั้นแทบไม่มีคนทำแล้ว แต่ว่าคุณใหญ่ไปเอาสูตรมาจากไหนนั้น และอร่อยจริงหรือไม่ เดี๋ยวกลับมาชิมค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย ครีมกันแดดโจลิน่าพลัส
วันนี้ป๋าพามาไกลนะ
พาแม่มาดูธรรมชาติดูบรรยากาศที่แม่แจ่ม
เราอยู่ที่ร้านกาแฟแจ่มจิ้ง
แจ่มจริง อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมเพราะว่าแดดยังมีตลอดเลยนั่นคือ
ใช่นั่นก็คือ
โจลีน่าพลัส
คลิปงานวิจัยนะคะเขาบอกว่าต่อให้เราใช้ครีมกันแดดดีแค่ไหนก็ตาม ทุกๆ 2 หรือ 3 ชั่วโมงจะต้องมีการเติม หลายคนบอกตายแล้วครีมกันแดดฉันเหนียวเหนอะหนะมากเลย ทาไปนี่สิวก็ขึ้น คุณผู้ชมค่ะเลือกครีมกันแดดโจลิน่าพลัสสิคะเพราะว่ามีเนื้อครีมที่บางเบามันไม่เหนอะหนะ
ผมชอบเพราะว่ามันซึมเร็วแม่หน้ามันจะไม่วอกด้วยอ่ะ
ใช่แล้วมี SPF 50 บวก PA 4 บวก ส่วนผสมสารสกัดทั้งหมดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะและมีผลไม้อีกหนึ่งชื่อว่าคาคาดูพลัมซึ่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง แล้วขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับ
อันนี้น้ำอะไรลุงขา
อะโวคาโดปั่น ครีมกันแดดตัวนี้ดาราใช้เยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห
อันนี้แหละคือเคล็ดลับของบรรดาเหล่าดาราเหล่าเซเลบที่ใช้ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดด
ทุกคนรู้กับแฟนคลับรู้ที่เราใช้โจลีน่าพลัส
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นครีมกันแดดที่ช่วยปกป้องพร้อมบำรุงในหลอดเดียวกันค่ะ
ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะ Search Facebook หรือ Google ครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
ถ้าซื้อตอนนี้ซื้อเดี๋ยวนี้ 1 หลอด 999 บาทไม่พอเพิ่มให้อีก 1 หลอดค่ะ จ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ได้สองหลอดเลยนะ
ที่ซื้อที่ไหนคะ
add ไลน์เลยค่ะ @โจลีน่าพลัสได้เลยค่ะ
อ่ะวันนี้ผมมีให้น้อง
ส่วนคุณผู้ชมถ้าอยากได้ add ไลน์เลยค่ะ @jolina plus ซื้อ 1 หลอดแถม 1 หลอด 999 บาทค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
อ๋อ
ลองชิมสิ พี่เปิดแมสแล้วพี่ขอชิมเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะเชิญค่ะพี่ไฮ
ถ้ากินเนี่ยแนะนำว่ากินกับชาเพราะเราไม่ได้ไปรบ
จริงๆขนมเหล่านี้ใช่เป็นของว่างที่จะต้องกินกับชา
ใช่ครับ ชานี่เราก็ blend พิเศษสำหรับขนมไทยด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นชาชมดอกไม้ครับ
หนู
จะไม่มีคาเฟอีนเพราะเราใช้เฉพาะดอกไม้ไทยกับตัวชามินครับ
อ๋อ
โล
คือขนมไทยเนี่ยมันต่างจากขนมต่างชาติตรงที่ว่ามันจะมีความ
นี่
complex ความซับซ้อนของกลิ่นอยู่ในนั้นด้วย
อืม
อย่างเกสรลำเจียกเนี่ยครับมันจะมีตัวไส้ที่ทำจากใบเตยกลิ่นของมะพร้าวจากกะทิเข้าไปอยู่ในนั้นเสร็จแล้วเรามาอบควันเทียนอีกทีหนึ่งฉะนั้นกลิ่นมันจะซับซ้อนอยู่ข้างในมาก
อืม
พี่รู้แล้วแหละทำไมต้องกินกับชา
อืม
คะ
ติดคอติดคอค่ะคุณแม่
สมัยโบราณเขาบอกว่าให้กัดแล้วอมเอาไว้
พี่ขอชิมนิดหน่อยนะ
เอาเหรอเ
ใช่ครับ
ใช่
อายายตูไม่บอกพี่อะพี่ก็เคี้ยวใหญ่เลย
เอาใหม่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 เซตแม่พลอยล่ะคะเซตแม่พลอย
เขาอยากให้กินกับชา อย่างเซนแม่พลอยนะครับผมเริ่มทำอาหารตามบทประพันธ์พอผมจบจากสถาปัตยกรรมสาขาสถาบันไทยเลยครับก็เลยรู้สึกผูกพันกับเรื่องราวอะไรไทยๆทำละครเวทีด้วยก็เลยชอบเรื่องสีแผ่นดินครับก็เลยรู้ว่ามันมี
อืม
story และวิถีชีวิตอยู่ในบทประพันธ์เนี่ยค่อนข้างมากหนึ่งในนั้นก็คือตอนที่แม่พลอยเข้าวังแม่พลอยได้กินอะไรบางอย่างก่อนที่จะขึ้นไปหาเสด็จก็คือขนมทั้ง3อย่างอย่าเรียกว่าขนมเนี่ยครับเรียกว่าเป็นของทานเล่น
อืม อืม
อันนี้อะไรลูก
อันนี้เป็นไข่แมงดาเชื่อมครับ
ว้าวอันนี้เป็นอันแรกที่เราครั้งแรกที่เราเพิ่งเห็นนะ
เป็น ถูก
แล้วไอ้ที่ลอยๆนี่ไข่จริงๆเหรอ
คะ ไข่ค่ะ
ไข่แมงดาทะเลครับ
ไข่แมงดาจริงๆ
แล้วเอามาฉาบ
เอามาคั่วเอามาฉาบกับตัวมะพร้าวคั่วกับน้ำตาลเขาไว้กินเล่นทีละเม็ดทีละเม็ด
อ๋อเนี่ย เวลากินเขากินอย่างนี้ค่ะ
อ๋อหยิบเหรอคะคุณแม่
แบบนั่งคุย
อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่
อ๋อ
กันตอนบ่ายแล้วก็นั่ง
อ๋อเดี๋ยวลองดูนะ
ใช่
กินเล่นอันนี้ตัวหลังจะเป็นกุ้งแช่อิ่มครับ
น้องใหญ่
อืมอืม
โอ
ในตามบทป้ระพันธ์เนี่ยบอกว่าแม่ของแม่พลอยเนี่ยกินเคี้ยวอย่างสนุกสนานจริงๆแล้วก็จะเหมือนกุ้งทางภาคใต้ที่ไว้แกล้มกับแกงตัวเปลือกมันก็จะกรอบ
จ้ะ
อืม
สามารถกินได้ทั้งตัวครับสมัยโบราณเขาเป็นกุ้งตะเข็บ
อันนี้
เป็นพริกกับเกลือของผมเอาไปโรยข้าวครับ บางคนเนี่ยจะสงสัยว่ามีพริกกับเกลือคือใช้รอลิงหรือรอเรือ
อ่า
ถ้าเป็นรอเรือเนี่ยคือไว้จิ้มกับพวกมะม่วงเปรี้ยวฝรั่งเนี่ยครับแต่พริกกับเกลือเนี่ยผมยึดตามละครทีวีเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับการทำอาหาร
อ่า
พริกกับเกลือเนี่ยคือการเอามะพร้าวคั่ว
อร่อย อืม
มาคั่วให้หอมใช่ไหมครับตำให้น้ำมันมันออกมาแล้วพริกกับตัวน้ำตาลโตนดและก็เกลือ
ฮะ อ่า
ลองกินดู
กินกับข้าวสวยร้อนๆจะอร่อยมากธรรมดา
ใช่ค่ะทำไมหนูไม่ทำร้านอาหารตั้งแต่แรกอะลูก
อืม
หนูไปทำ organize ทำไม
<laughs> ผมชอบละครเวทีครับ
ถ้ามีโอกาสได้ทำละครเวทีพี่ฝากเด็กสักคนได้ไหม
ใช่เหรอครับ
เขาเล่นได้สามตัวเลยนะ
มีอะไรขอรับคุณแม่ ลูกนะอันนี้ลูกนะ
อ่าลูก
แม่แค่มาแลที่ไม่สบายดีขึ้นไหม
ก็นางมวน
ยังคนเดิมอยู่ครับ
เสียงไม่เปลี่ยนเสียงไม่เปลี่ยน
บางทีฉันก็งงอะคุณใหญ่คะแล้วสูตรเหล่านี้ไปเอามาจากไหนสูตรในการทำ
หลายๆอันเนี่ยครับผมดูตาม YouTube ตามที่เราลองทำดูพอลองทำเสร็จแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องปรับยังไงก็เลยลองมาปรับเป็นของตัวเองให้มันกลายเป็นสูตรที่เราคิดว่า
อืมอืม
น้ำมะตูมมะนาว
อันเนี้ยเราว่าอร่อย
ไหนๆมาแล้ว ให้ฝึกให้พี่ทำสักเมนูได้ไหม
ยินดีครับเดี๋ยวจะเตรียมเกสรลำเจียกให้พี่สุลองม้วนดู
ถ้าวันไหน อันนี้เหรออันนี้เหรอคะ
เออ
คุณแม่
ใช่ครับ
อันนี้
นั่นแหละ
คือ
ตอนแรกอะใหญ่คิดว่าใหญ่แค่จะทำเพื่อขัดเวลาที่โควิดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะต้องทำต่อ
เริ่มคุยกับคนที่ทำงานด้วยกันก็เริ่มรู้ถึงสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงได้บ้างอย่างผมเนี่ยทำอยู่ที่โรงละครโรงหนึ่งประจำครับ จาก1,000 seat ครับ seating เหลือแค่200คนอยากลงทุนมันก็น้อยลงการทำอะไรมันก็ลำบากขึ้นผมว่า
อยู่ยากแล้ว
ก็เลยจะต้องลองหันมาทางนี้ดูอันนี้เดี๋ยวลองให้ดูก่อนแล้วก็ปิดเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็หมุน
อ๋อม้วนในกระทะเลย
ใช่ครับ
พี่ลองนะคะ
พี่สุลองทำดูเรื่องงานครัวต้องหัดให้ดีเรื่องพวกนี้สำคัญ
อ่า
ใหญ่พี่รบกวนหนูทำละครเวทีเถอะลูก คุณแม่พี่เขาอยากเล่นแย่แล้วอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยคือหลังจากที่เขาทำเพื่อที่จะอ่ะโอเคโควิดน้องๆจะได้ยังมีงานทำตอนนี้ไม่ใช่แค่นั้นแล้วเห็นบอกว่าได้รับการตอบรับจนจะมีหน้าร้าน
ใช่ครับเดี๋ยวน่าจะประมาณค่อนๆครึ่งปีหลังครับอาจจะเป็นช่วงตุลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะทำร้านให้เป็นคนเหมือนเดินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าได้กลับมาอยู่ในยุคแบบไทยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางไปหน่อย
ใช่
ได้
พี่แต่งชุดแบบนี้ไปได้ไหม
แน่นอนครับมันจะมีเรื่องจากทีมผมเป็นทีม art อยู่แล้วตัวสถานที่ตัว prop ตัวอะไรมีให้แน่นอนครับ
ว้าวก่อน
เข้าไปถ่ายรูปเช็คอินนึกออกไหมถ่ายรูปเช็คอินกินขนมไทย
ได้แล้วครับพี่สุ
ก็คือ
เฮ้ยเลิศเลิศ
เนาะคุณแม่เนาะ
สั่งได้ที่ไหนสั่งได้ที่ไหน
เตรียมใส่มาเลยจากบ้านเนี่ยอย่างนี้เลย
ขนมผมตอนนี้สั่งได้หลายช่องทางครับจะเป็น Facebook ชื่อเพจสำรับใหญ่เลยหรือจะเป็น
ค่ะ
LINE แอดสำรับใหญ่ก็ได้ครับ
อุ้ยอันนี้สวยสุด
สวยงา
เฮ้ยนี่
อันนี้สวย
ม
สวย
อันนี้สวยค่ะคุณแม่ไม่เสีย
สวยงาม
ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิ
ชื่อ
โชว์ซะ
ค่ะ
สวยสวยอันนี้สวย
โชว์ซะ
ถ้ากินอันนี้กลิ่นจะไม่เหมือนกัน
รสมือเธอยังละเมียดละไม
เออ
ยังถูกใจรสดีเหมือนเดิม
แล้วช่วงนี้งาน organize มีกลับเข้ามาให้ทำบ้างไหม
ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกงาน art เล็กๆครับพวกงานใหญ่ๆอย่างพวก
เนาะ
international conference ก็ลาจากกันไปก่อน
ยังไม่สามารถใช่ไหมฮะแต่เราก็รอไปเฮ้ยอีกนานเลย
ใช่ครับมัน
รอ
จริงๆอยากให้อดทนอีกสักนิดนึง
ใหญ่สู้
แล้วสู้อะไรที่ทำได้หรือจับได้หรือหยิบได้ทำไปก่อนตอนนี้เริ่มมี ปลดล็อกเครื่องบินใช่ไหมคะก็บินไปหาสู่จังหวัดได้อยากจะชวนทุกคนอย่างเงี้ยก็ต้องอุดหนุนกันหรืออย่างสถานที่เที่ยวหรือโรงแรมก็ต้องไปอุดหนุนดูแลกันไม่งั้นนะถ้าเราไม่อุดหนุนนักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่เข้า
แล้วโรงแรมจะอยู่ยังไงอะ
แล้วจะอยู่ยังไงขนมน้องก็เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะงานหลักของน้องตอนนี้มันไม่ได้มีโอกาสดียังไม่เปิดยังทำงานไม่ได้แต่สิ่งที่เขาทำได้ทำไปก่อนเรานี่แหละเป็นคน
ถูกต้อง
น้องใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นงานหลักเลยใช่ไหมตอนนี้เนาะ
กินคนอุดหนุน
ตอนนี้ครับเป็นงานหลักไปแล้วครับ
เนาะ
ใช่อันนี้ถือว่าการปรับตัวที่เข้ากับปัจจุบันนี้ได้อย่างดีแล้วรอดต้องบอกเลยว่าเขาพร้อมน้องๆร่วมใจกันร่วมแรงกันแล้วรอดมีผู้หญิงเก่งอีกหนึ่งท่านที่จะรอคุยกับเราในช่วงหน้ามาดูกันว่าเธอใช้ความเก่งของเธอเนี่ยออกผลิตภัณฑ์อะไรมาให้เราได้ใช้กันสักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
แนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งต้องบอกว่าถ้าคุณรู้ประวัติเขาแล้วคุณจะรู้สึกชื่นชมเหมือนกับที่เราชื่นชม ขอต้อนรับคุณหน่อยปนัญชิตาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
เพราะว่าคุณหน่อยเป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งเห็นบอกว่ากว่าจะมาถึง Product ชิ้นนี้เนี่ยเราก็ทำมาแล้วหลายอย่าง
โอ้หน่อยทำมาหลายอาชีพแล้วค่ะ ก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดก็เคยนะคะ เปิดแค่เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ เลยก็คือเป็นผลิตหมูฝอยค่ะ ผลิตหมูฝอยส่งตลาดไทย
เลิกทำไม เราชอบกินมาก ไม่งั้นจะเป็นลูกค้าเผลอๆได้เป็นลูกค้าด้วยอ่ะ
ก็มีธุรกิจที่เติบโตขึ้น คือหน่อยเคยบอกไว้ว่าถ้าสักวันหนึ่งชีวิตดีขึ้นเนี่ยเราจะหยุดทำเพราะว่าวันหนึ่งหน่อยใช้หมูเยอะมากใช้เกือบ200 กิโลทุกวันค่ะ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนให้หันมาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงาม
เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว มีลูกคนที่2แล้วอ้วนมากอ้วนกว่านี้อีกค่ะ อันนี้เพิ่งคลอดลูกคนที่3ก็พอผอมแล้วก็พอมาคลอดลูกก็อ้วนขึ้นอีกเราก็เลยแบบว่าอยากจะหาผลิตภัณฑ์ที่ลด
เขากำลังดูว่าอ้วนแล้วเหรอแล้วเขาล่ะ
เราก็เลยอยากจะหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าลดน้ำหนักเห็นผลปลอดภัยแล้วก็เลยทำเองเลยดีกว่า เพราะว่ากินหาที่หาเองผลิตเอง เดินเข้าโรงงานเอง แล้วก็สั่งเองว่าโอเค มันจะต้องแบบปลอดภัยที่สุดเราเชื่อมั่นในตัวเอง
มีมาฝากพวกเราไหมคะ
แล้วตัวนี้มาตอนไหนอะ
เกือบปีแล้วค่ะ
ออก
มาใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ก่อนล่าสุดของแบรนด์ค่ะ เป็น body lotion ค่ะสองกลิ่นแรกจะเป็นกลิ่นบรองบาริอองเขาจะเด่นนะคะในเรื่องของความที่ขายดีมากตอนนี้คือเขาจะหอมมากหอมหอมทั้งวัน
มีสามกลิ่นเนี่ยเหรอ
ค่ะตัวนี้จะตัวใหม่ล่าสุดค่ะกลิ่นดูเซอร์
ชื่ออะไรคะชื่อของเขาคือ
ดามัวเซน body lotion ค่ะ
ดามัว
เซน body lotion ช่วงโควิด
หน่อยหอมมากค่ะ
ชอบ
หน่อย
ค่ะ
ตอนที่ยังไม่ทากลิ่นหอมแต่พอทาเข้าไปแล้วแบบ
จะหอม
ใช่ค่ะหอม
หอม
หอมทั้งวันนะคะ
ตอนแรกที่จะทำ body lotion ที่มีกลิ่นหอมแบบนี้เริ่มต้นจากอะไรทำไมถึงมาเป็นตัวนี้
หน่อยชอบความหอมแล้วทีนี้บางทีเราซื้อน้ำหอมแพงๆขวดหนึ่ง6 7 8 พันขวดเป็นหมื่นก็มีแล้วเรามีความรู้สึกว่าเปลืองอยากจะทำโลชั่นที่เราก็ยังไม่อยากทำน้ำหอมนะคะอยากทำโลชั่นอยากหอมทั้งตัว ก็เลยคิดว่าโอเคทำโลชั่นกลิ่นที่แบบว่าแพงๆแล้วก็หัวน้ำหอมพรีเมียมดีๆเอามารวมกันในนี้ก็จะมีพวกวิตามิน B3 วิตามิน B5 แล้วก็ไฮยาลูรอนเข้มข้นจะสังเกตไหมคะพอทาไปผิวจะนุ่มทันทีใช่ค่ะไม่ได้หนาซึมไวแห้งไวแต่ว่าผิวจะนุ่มชุ่มชื้น
นั่นแสดงว่าคุณหน่อยได้ survey ดูแล้วว่าจริงๆอากาศบ้านเราจะต้องร้อนการใช้เนื้อครีมที่เหนอะหนะเนี่ยไม่รอด
ไม่รอดค่ะก่อนจะออกวางจำหน่ายคือ test เป็นปีค่ะ ใช่
แต่หอมจริงนะ
หอมนานมากค่ะอย่างน้อยๆเลยถ้าในห้องแอร์เนี่ย8 ชั่วโมงสบายๆ
คอนเซ็ปต์คือหอมแพงหอมนานหอมทน
ใช่ค่ะบางคนเขาบอกว่าพอเขาได้ใช้เนี่ยแฟนชอบ เสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
หัวน้ำหอมนะคะก็นำเข้าจากมีทั้งสวิตแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันโปรหรือเปล่าแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทั้ง3ตัวนี้ขายดีมากใน1หลอดนี้ราคา
390 บาทเท่านั้นค่ะ
ก็ไม่ได้
คุณผู้ชมไม่ต้องรอโปรหลอดนี้ใช้ได้เป็นเดือน
ตกใจนึกว่าเป็นพันไง
390 บาท 390 บาทเต็มหลอดนะคุณผู้ชมค่ะหนักๆเลยอันนี้คือ200 ml นะคะ
แต่คุณแม่คะเขาไม่ได้มีแค่ครีมนะจ๊ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีครีมอาบน้ำอีกต่างหาก
เล่าก็ครีมอาบน้ำก็จะเด่นเรื่องความหอมแล้วก็ผิวชุ่มชื้นเหมือนกันก็
กลิ่นเดียวกันไหม
กลิ่นก็จะมีกลิ่นดูเซอร์ค่ะที่จะมีกลิ่นเดียวกันแล้ว2ตัวนี้ก็กลิ่นบรองกับบาริอองกำลังจะออกเป็นครีมอาบน้ำตัวใหม่
คุณแม่หอมแต่อาบเลย
กลิ่นจะหอมติดผิวแล้วก็ตั้งแต่ใช้ครั้งแรกจะรู้สึกเลยว่าผิวนุ่มแล้วก็เหมือนแบบผิวอิ่มน้ำในตัวตั้งแต่ใช้ครั้งแรกเลย
ถ้าอย่างนั้นเอางี้เราสามารถที่จะสั่งทั้งสบู่อาบน้ำก่อนแล้วก็มาเป็นโลชั่นมาเป็นคู่กันอาบน้ำขายเท่าไหร่อ่ะ
390 เหมือนกันค่ะ
ทุกอย่าง390
ทุกอย่างที่อยู่ในนี้คือ390 บาทต่อชิ้นต่อชิ้นถ้าคุณสั่งสักอ่ะอันนั้น1ขวดอันนี้อีก1หลอด
ค่ะ
ก็แค่700 กว่าบาท
ส่งฟรีให้แล้วกัน
แต่ส่งฟรีได้ไหม
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางไหมคะ
มีค่ะมีเก็บเงินปลายทางด้วย
ช่องทางติดต่อแล้วคะ
ก็จะมีที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะหรือ Facebook ปนัญชิตา thailand นะคะแล้วก็ Line @P59TH ค่ะ
คุณผู้ชมอยากให้ลองเพราะว่าจริงๆอ่ะเมืองไทยเราอ่ะหาที่จะแบบเป็นครีมบำรุงแบบนี้แล้วมีกลิ่นด้วยอย่างเงี้ย
กลิ่นหอมแล้วไม่เหนอะหนะ
ใช่
เหมาะกับคนไทยเลยเพราะมันมีความชุ่มชื้นนะคุณแม่
ใช่
ชุ่มชื้นเลยทันทีที่ใช้
ใช่
ใช่ค่ะ
หลอดละ390 บาทนะคะส่งฟรีนะคะ
ดาโมเซน body lotion นะคะก็เป็นโลชั่นตัวหอมที่หอมมีเสน่ห์จริงๆค่ะหอม
ติดทนติด
ติดใช่
หอมแพงหอมแพง
หอมแพงติดทน
หอมแพงหอมทนหอมนานแล้วก็
ติดทนแล้วก็ติดนาน
ครีมอาบน้ำด้วย
เดี๋ยวจะไปแต่งเพลงให้เหรอจ๊ะ
เพลงเดี๋ยวให้คุณแม่ร้อง
แต่เดียนคิดว่านะคะเราไม่ควรจะซื้อแค่ body lotion เราควรจะหอมแต่ตอนอาบเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไป
บ้านเราเป็นเมืองร้อนคุณผู้ชมค่ะการอาบน้ำเราอาบวันละ2 รอบกันอยู่แล้วเช้าแล้วก็เย็นยกเว้นบางคนอาจจะอาบแค่เย็นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอาบแค่เย็นคุณก็ โลชั่นเลยตอนเช้าก่อนออกคุณก็จะได้หอมสะอาดหอมหอมแพงหอมทนและหอมนานค่ะ
ติดต่อ
ค่ะก็แฟนเพจนะคะปนัญชิตา thailand ค่ะหรือ Line แอดนะคะ P59TH ค่ะ
มี at sign ใช่ไหมคุณแม่นะคะแล้วก็ P59TH นะฮะ
ใช่ค่ะ
หอมจริงๆอันนี้ confirm เลย
แนะนำเลยคุณผู้ชมแนะนำเราอยู่ตรงนี้เรายังชอบเลย
เสียงว่าก็จะอุดหนุน
ว่าแล้วเนี่ยเราจะสั่งคุณผู้ชมเอาไว้เป็นของขวัญด้วยนะ
ได้
ให้ของขวัญเพื่อนๆในราคาแบบนี้กำลังดี
หน้าหนาวโลชั่นดีมากนะคุณแม่
ใช่ลูกค้าติดใจทุกรายค่ะไม่เคยไม่กลับมาซื้อซ้ำกลับมาซื้อตุนเดือนนึงเกือบแสน หลอดไม่พอขาย
โอ้โห ผู้ชมการลงทุนสำหรับความหอมความนุ่มให้กับตัวเอง ในราคาไม่ถึง1,000 บาท คุณได้ทั้งโลชั่นอาบน้ำคุณได้ทั้งบอดี้โลชั่นเพราะฉะนั้นคุณได้ครบไปแบบนี้ทั้งนุ่มทั้งหอมมีที่นี่ที่เดียว
ค่ะ บอดี้โลชั่น
วันนี้ขอบคุณคุณหน่อยมากๆนะคะสาวสวยและเก่งของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะติดตามได้นะคะรายการผู้หญิงทำมาหากินเรามาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงส่วนวันเสาร์ค่ะเราเจอกันที่ 11:45 น.ค่ะ
คำคมของเราวันนี้นะคะอย่าท้อที่จะทำมาหากินเพราะว่าหนี้สินยังรออยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ